เมื่อวานนี้ก็มีเรื่องน่ายินดีนะครับที่บจ.ของไทยบริษัทหนึ่งเนี่ยสามารถเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหุ้นของประเทศเยอรมนีได้ นั่นก็คือ Energy Earth นะครับหรือว่าชื่อย่อในตลาดหลักทรัพย์ก็คือ Earth E A R T H กรรมการผู้จัดการของเขาครับคุณขจรพงษ์คำดีก็บอกนะครับว่าทางด้านของตลาดหุ้นแฟรงก์เฟิร์ตของประเทศเยอรมนีเนี่ยตอนนี้ในเบื้องต้นได้มีการตรวจสอบคุณสมบัติของ Earth เรียบร้อยแล้วก็ให้ผ่านคุณสมบัติเบื้องต้นครับสามารถเข้าไปจดทะเบียนได้ โดย Earth เนี่ยจะมีรูปแบบการจดทะเบียนก็คือนำหุ้นเดิมประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนเข้าไปซื้อขายในตลาดแฟรงก์เฟิร์ตนะครับและถ้าหากมีความต้องการเพิ่มก็จะเอาหุ้นจาก เอ็น วี ดี อาร์ เข้าไปจดทะเบียนเพิ่มเติมอีก หุ้น Earth ก็จะสามารถไปซื้อขายได้ในกระดานเดียวกันกับหุ้นของ Apple เลยนะฮะซึ่งรูปแบบของการซื้อขายเนี่ยด้วยความที่ช่วงเวลาของเยอรมนีกับของไทยมันจะไม่ตรงกันถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ตลาดเยอรมนีกับตลาดของไทยซื้อขายพร้อมๆกัน คำสั่งซื้อที่เกิดขึ้นในตลาดแฟรงก์เฟิร์ตก็จะถูกส่งเข้ามายังตลาดหุ้นไทยโดยตรงนะครับผ่านศูนย์รับฝากหลักทรัพย์แต่ถ้าเกิดเวลาไม่ตรงกันนักลงทุนฝั่งยุโรปก็จะซื้อขายผ่านทาง sponsoring ฮะซึ่งเป็นผู้สนับสนุนอีกด้านหนึ่งเข้ามา ประโยชน์ของการเข้าไปในตลาดของแฟรงก์เฟิร์ตทางคุณขจรพงศ์ก็เชื่อนะครับว่าจะมีผลดีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงกองทุนนักลงทุนยุโรปก็จะรู้จักทางด้านของเอิร์ธดีขึ้นและก็จะมีบัญชีซื้อขายที่หลากหลายขึ้นขยายธุรกิจได้ง่ายขึ้น ที่มาที่ไปของการเข้าไปจดทะเบียนได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับมี sponsoring บางคนเนี่ยเขาสนใจอยากจะหาหุ้นดีๆมีอนาคตในกลุ่มพลังงานเข้าไปเป็นสินค้าใหม่ๆให้กับนักลงทุนโดยควานหาทั่วโลกเลยนะครับและหวยก็มาออกที่เอิร์ธของบ้านเรานี่แหละฮะ
แหมหลายคนก็สงสัยนะแม้ขยันเป็นข่าวจังเลยเอิร์ธจะดีจริงจะเป็นจริงอย่างนั้นไหมนะคะก็ได้รับการยืนยันมาจากเลขาธิการของกลต.เหมือนกันนะ
เออ ครับ
นะคะคุณวรพลโสคติยานุรักษ์ก็เปิดเผยออกมาด้วยนะคะว่าตลาดหุ้นในยุโรปเนี่ยเปิดโอกาสให้กับบริษัทประเทศอื่นๆที่น่าเชื่อถือเข้าไปจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ของเขาได้กรณีของเอิร์ธเนี่ยก็ทำให้บริษัทจดทะเบียนของไทยเป็นที่รู้จักในยุโรปแล้วก็เพิ่มความสะดวกให้กับนักลงทุนมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าเทียบกันกับบ้านเราก็ยังไม่ค่อยจะเปิดโอกาสให้บริษัทต่างชาติเข้ามาจดทะเบียนได้สักเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของเอิร์ธนะคะที่ทำให้แหมตอนนี้ก็ดู volume แล้วก็เข้าไปสะสมหุ้นเยอะพอสมควรนะคะก็
เนื้อหอมนะ
ใช่เนื้อหอมเลยก็ดูงบการเงินประกอบกันด้วยนะคะเพราะว่าโอกาสทางธุรกิจก็ต้องมาดูกันที่เนื้อเนื้อของผลการดำเนินงานนั่นแหละค่ะมาดูเป้าของดัชนีหุ้นไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กันหน่อยนะคะถ้าย้อนกลับไปหน่อยเนี่ยเราจะเห็น Deutsche Bank อยู่ในบ้านเรามานานแล้วนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทาง Deutsche Bank เนี่ยเขาก็จับมือกับ Tisco Bank นะคะ Deutsche Bank กับ Tisco Bank จับมือร่วมกันผนึกกำลัง สองเป็นหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเปิดเป็นบริษัทที่ปรึกษาการลงทุน Deutsche Tisco นั่นเองนะคะให้บริการงานวิจัยที่ปรึกษาการลงทุนในประเทศไทยให้แก่นักให้แก่ลูกค้าสถาบันทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ Tisco ก็จะถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ สี่สิบเก้ เปอร์เซ็นต์ ก็จะถือ Deutsche Bank นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดเราเห็นข่าวของ Deutsche Bank แต่คนที่ให้สัมภาษณ์เป็นประธานเจ้าที่บริหารของ Tisco ก็คือคุณไพบูลย์นรินทรางกูรเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าเอ๊ะ
อืม
แล้วมาเกี่ยวอะไรกับ Deutsche Bank ล่ะ ก็เขารวมตัวกันตั้งบริษัทขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลให้ความปรึกษาด้านการลงทุนนั่นเอง ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยในด้านของมุมมองของ Deutsche Bank ที่มีต่อหุ้นไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะว่าเส้นเด็กไทยน่าจะไปได้ไกลถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุด โดยมองว่าหุ้นไทยยังซื้อขายในระดับต่ำกว่าตลาดหุ้นเพื่อนบ้าน พิจารณาจากอัตราต่อกำไรสุทธิล่วงหน้าหรือว่า พี อี แล้วเนี่ยยังคงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เท่า ต่ำกว่า พี อี ล่วงหน้าเฉลี่ยของอาเซียนที่ สิบห้า เท่า แหมแต่ว่าดูเหมือนการคำนวณ พี อี จะสวนทางกับคุณจรัมพรหรือเปล่า เพราะที่ฉันจำได้ก่อนหน้านี้เห็นออกมาให้ข่าวว่ามากกว่า สิบห้า เท่านะ
ฮะ
นะคะ ตอนนี้เนี่ยประเมินว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะน่าจะเติบโตสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนปี ห้าเจ็ด เนี่ยกำไรก็เติบโตไปอีกค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าดอกเบี้ยในตลาดโลกเนี่ยยังคงอยู่ในระดับต่ำแบบนี้แน่นอนค่ะว่าโลกเราเนี่ยจะเต็มไปด้วยสภาพคล่อง และสภาพคล่องนี่แหละค่ะที่จะไหลเข้ามาใน emerging market และหลายๆประเทศ เป็นตัวผลักดันให้ตลาดหุ้นของไทยมีโอกาสไปได้ไกลจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย จุดในอนาคตอันไกลนี้นะคะ แต่ใกล้ๆในปีนี้ก่อนเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มีโอกาสเห็นแน่ ส่วนกรณีดัชนีหุ้นพักฐานเชื่อว่าจังหวะของการพักฐานปีนี้ไม่น่าจะแรงมากนักนะ เพราะหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นก็ดันดัชนีในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นหุ้นขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กไง และทีนี้พอถึงเวลามีแรงขายพักฐานจริงเนี่ยก็ไม่น่าจะพักจนถึงที่ว่าฉุดดัชนีร่วงเหมือนตัวใหญ่
อืม
เพราะว่าตัวใหญ่ยังไม่ค่อยขึ้นนะคุณโมไนเขาก็ประเมินกันด้วยสมมติฐานแบบนี้
ฮะ
ว่าตัวใหญ่จริงๆเนี่ยยังไม่ขับเคลื่อน ถ้ามีแรงขายพักฐานก็ไม่น่าจะฉุดดัชนีมาก ไม่เหมือนตัวใหญ่ถ้าหากว่าขายทีนี่ก็ลงกันมา ระเนระนาดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นภาพรวมของตลาดหุ้นที่เต็มไปด้วยข่าวดีจากนอกประเทศที่เข้ามารุมเร้า มีทั้งการอนุมัติการเงินของกรีซ การหลีกเลี่ยงหน้าผาทางการคลังของสหรัฐ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของญี่ปุ่น แล้วก็ทาง Fitch Rating เองเนี่ยล่าสุดเมื่อวานนี้เขาก็ออกมายกเลิกคำเตือนลดอันดับความน่าเชื่อถือของสหรัฐไปแล้ว ก่อนหน้านี้เขาขู่นะคะว่าสหรัฐถ้าหากว่าคุณยังไม่แก้ไขปัญหาได้ดีนะ คุณจะโดนดาวเกรดแน่ๆ ล่าสุดออกมายกเลิกคำเตือนแล้วนะคะ ก็ถือเป็นข่าวบวกของฝั่งสหรัฐนะคะ เป็นภาพรวมของตลาดหุ้นในปีนี้ มาดูอีกหนึ่งมุมมองกันหน่อยคุณโมไนทางบลเอเชียพลัสเขาก็มีการออกบทวิเคราะห์มาเหมือนกันนะคะ คาดว่าเซ็ตเด็กไทยในระยะอันใกล้นี้จะไปทดสอบที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จุด ก็อยู่ในระดับนี้แล้วนะคะ ตอนนี้นาทีนี้เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่าจุดแล้ว ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าทุกช่วงจังหวะของการปรับขึ้นนั้นอาจจะมีแรงเทขายเหมือนกัน และให้ระมัดระวังเป็นพิเศษคือหุ้นเล็ก เพราะว่านับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ย เซ็ต Index ไทยเนี่ยนะคะทำให้ดัชนีของหุ้นนั้นปรับตัวขึ้นมาถึง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นหุ้นที่อยู่ในเซ็ตห้าสิบ ที่ขึ้นมาเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่หุ้นเล็กนี่ขึ้นมา ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในการลงทุนด้วย
อืม
ปัจจัยที่ต้องจับตาในรอบสัปดาห์นี้นะคะแล้วก็ในช่วงนี้เองเนี่ยก็คือการประชุมของเฟดนั่นเองตอนนี้ยังไม่มีผลออกมานะคะวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมก็ค่ำคืนค่ำคืนนี้แหละนะคะเดี๋ยวจะมีความชัดเจนนะว่าจะมีมาตรการอะไรกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมไหมนะคะช่วงนี้ถือว่าข่าวลบยังไม่ค่อยมีตั้งแต่ต้นปีมามีข่าวเหมือนจะลบจะลบเดี๋ยวก็มีข่าวดีมาแทรก
ครับ
ก็เลยทำให้บรรยากาศการลงทุนนี่ยังสดใสอยู่นะ
ทั้งที่เราก็ต้องรอดูหลายเรื่องเหมือนกันที่ยังไม่นิ่งเนี่ยนะฮะพอคุณไพบูลย์พูดจบแล้วต้องบอกเลยว่าสาธุขอให้ถึงเถอะ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยก็จะเป็นการขยับเข้าใกล้ all time high เข้าไปทุกทีนะครับหุ้นไทยเคยขึ้นไปทำจุดสูงสุดแถวๆประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า จุดได้ช่วงปี สามสิบเจ็ด ตอนนี้เราก็เข้าใกล้เข้าไปทุกขณะแล้วนะฮะ
แต่ก็ต้องลงทุนอย่างมีสติและก็ระมัดระวังนะคะเพราะเชื่อว่าช่วงนี้จิ้มตัวไหนก็ขึ้นหมดนะคะก็ต้องระมัดระวังจริงๆสำหรับการลงทุนเพราะว่าถึงช่วงเวลาของการพักฐานจริงๆเนี่ยก็อาจจะหนาวได้นะคะก็ขออวยพรให้ลงทุนทุกท่านนะคะโชคดีกับการลงทุนทุกวันละกันแล้วก็ติดตามเราสองคนได้ทุกวันในรายการด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ครับ ครับ สวัสดีครับ